ครับสวัสดีครับพี่น้อง YouTube และ Facebook ทุกท่านทุกคนนะครับ และลูกค้าทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้รีวิวนะครับ ก็ ส่งงานให้ลูกค้าเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ได้ไม้สวยๆมานะครับ ก็มารีวิวให้ลูกค้าและ พี่น้องได้รับชมนะครับ อันนี้จะเป็นไม้กระจ้อนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการนะครับ ตอนนี้ไม้กระจ้อมีแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะ ทำได้อยู่หลายกระบอกนะครับและนี่เป็นกระบอกแรกนะครับ ที่ผม นำมารีวิวนะครับ ให้พี่น้องได้ชมนะครับลูกค้าทุกท่านได้ชมนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงกำคอนะครับ เนาะกระบอกนี้ก็ส่งงานนะครับ ส่งงานให้พี่บัลลังก์นะครับ นครราชสีมานะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ เป็นท้ายไม้กระจอนะครับ แล้วก็รางเป็นรางไม้แดงนะครับ รางไม้แดงฝังทองเหลืองนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ช่วงชักอยู่ที่75นะครับ ทิ้งปลายอยู่ที่40นะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ เนาะ นี่ครับปีก roller ลูกปืนนะครับ ปีก roller 50เซนนะครับ roller ลูกปืนนะครับ roller ในข้างขาข้างขาวนอกนะครับ สำหรับกระบอกนี้นะ เลี้ยวปลายนะครับสำหรับกระบอกนี้เนาะเลี้ยวปลายเล็กๆนะครับ นี่ครับ ประมาณเท่าหัวมือนะครับ ตัวนี้เนาะ ลดน้ำหนักนะครับ เพราะว่าไม้แดงจะเป็นไม้ที่ เนื้อแข็งนะครับ แล้วก็หนักด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะ หนักนะค่อนข้างที่หนักกว่าประดู่นะครับ ไม้แดงเนาะ แล้วก็ การเซตตัวก็เซต <coughs> ได้ดีกว่าไม้ประดู่เนาะ โอกาสโคตรงอนี่ก็ ไม่ค่อยมีนะครับสำหรับไม้แดงเนาะ ครับ แข็งแรงนะครับ ไม้แดงเนาะ แล้วก็จะเป็นไม้ที่เนื้อละเอียดนะครับ เนื้อละเอียดแล้วก็เป็นไม้ที่มี เอกลักษณ์ของเขานะครับ มี3สีเนาะสี แดงออกเหลืองๆออกดำๆนะครับสำหรับไม้แดงเนาะ ผมก็เลยเอามาทำเป็นรางนะครับ ตัวนี้เนาะ ขนาดความโตก็ประมาณ30คูณ30นะครับ30คูณ30มิลเนาะความโตนะครับ ของรางนะครับ ครับ <coughs> รางฝังทองเหลืองนะครับ ไกเซฟนกนะครับ กงไกอลูมิเนียมนะครับ แกะลาย checker นะครับนี่นะครับ แกะลาย checker คอนะครับ กระโจมมือนะครับ ตัดท้ายด้วยอะคริลิกนะครับ ตัดท้ายด้วยกระพี้นะครับ กระพี้ชิงชันนะครับเนี่ย แกะลาย checker นะครับสำหรับวันนี้ครับส่งให้พี่บัลลังก์นะครับนครราชสีมานะครับ แกะลาย checker ตรงคอนะครับ วงไกอลูมิเนียมนะครับ <coughs> ฝังลงไปเนาะตัวนี้เนาะ กระโจมมือนะครับ แกะลาย checker นะครับ สวยนะครับลายไม้กระจอนะครับ สวยมาก คล้ายไม้มะลินะครับ ออกเหลืองๆดำๆเลยนะครับดำก็คือว่าดำสนิทเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ครับ ตัวนี้จะติดเหลืองเยอะหน่อยนะครับฝั่งนี้จะมีแก้มฝั่งเดียวนะครับ สำหรับไม้กระจ้อลูกค้าท่านไหนที่สั่งไว้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำให้ทุกคนนะครับสำหรับไม้กระจ้อเนาะ สั่งมานานแล้วนะครับ บางท่านบางคนก็รอนะครับรอไม้กระจ้ออย่างเดียวนะครับ ตอนนี้มีมาแล้วนะครับ ก็จะเริ่มทำนะครับ ตัวนี้เป็นกระบอกแรกนะครับที่ทำเนาะ ทำได้เป็น10-20 กว่ากระบอกนะครับสำหรับไม้กระจ้อเนาะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับเป็นไม้เนื้อละเอียดนะครับเนื้อแข็งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลงน้ำมันทิกออยล์นะครับกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ รักษาง่ายนะครับทำสำหรับทิกออยล์เนาะ หรือว่าใช้น้ำมันจักรชโลมก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเคลือบเงานะครับเคลือบเงาเคลือบแข็งถ้าว่าเราเข้าหมายถ้าเป็นรอยขีดข่วนมันก็จะแก้ไขลำบากครับแก้ไขยากเนาะ แต่ถ้าเป็นน้ำมันทิกออยล์นี้ก็เราแค่ใช้กระดาษทรายขัดก็ ชโลมน้ำมันก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ จะง่ายนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ จะชุ่มฉ่ำแล้วก็กึ่งเงากึ่งด้านนะครับจะสวยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ไหนที่ชอบนะครับ ผมก็แนะนำให้เป็นทิกออยล์นะครับ น้ำมันรักษาเนื้อไม้นะครับ นี่นะครับ <coughs> ก็กลมกลืนกันนะครับไม้แดงก็จะออกเหลืองๆเหลืองๆดำๆแดงๆนะครับ สำหรับรางเนาะ ตัวนี้เป็นท้ายกระจ้อนะครับก็จะ ค่อนข้างที่กลมกลืนกันนะครับ ก็มารีวิวให้ FC แล้วก็ลูกค้าทุกท่านได้รับชมดูนะครับ สำหรับไม้ตัวนี้นะครับ ครับรางฝังทองเหลืองนะครับสนใจก็เบอร์โทรนะครับ 0812815459 นะครับ 0812815459 นะครับช่างมณเฑียรนะครับ ติดต่อโดยตรงได้นะครับ บางทีก็ทักไลน์มาก็ผมก็ยังไม่ได้ตอบนะครับ ก็ add ไลน์มาเติมตามเบอร์โทรได้นะครับ 0812815459 นะครับ ช่างมณเฑียรนะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับ มีผลงานดีๆก็จะมาอัปเดตนำเสนอเรื่อยๆนะครับ ไม้สวยๆลายสวยๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยว ต้องรอเทสเสร็จก็ส่งให้พี่บัลลังก์นะครับก็รอมาเป็นเดือนแล้วนะครับสำหรับพี่บัลลังก์เนาะ สั่งตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ปีที่แล้วเดือนกว่าแล้วนะครับสำหรับพี่บัลลังก์เนาะ นครราชสีมานะครับ กระบอกนี้นะครับจัดส่งไปนะครับ ครับรอ test เสร็จแล้วก็ส่งนะครับ น่าจะส่งให้วันนี้นะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ นี่ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบนะครับ หน้าไม้เชียงรายนะครับมีหลายสไตล์นะครับทรง ยกยิงกำคอคานเบี่ยงทรงมือสอดนะครับที่ทำอยู่นะครับ กำคอล่องนิ้วนะครับ ที่ว่าทำตอนนี้นะครับมีหลายเวอร์ชั่นนะครับจะเป็นรางไม้รางอลูรางไม้ธรรมดา ก็ราคาก็จะถูกลงมานะ ถ้าฝั่งเหลืองก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ตามนี่นะครับ ตาม action นะครับตาม option นะครับ ครับ ราคานะครับ นี่นะครับ <coughs> ปลายเรียวเล็กๆนะครับ ไม่หนักเกินไปนะครับ เพราะไม้แดงเป็นไม้ที่หนักนะครับไม้แดง เนื้อละเอียดนะครับ โอเคครับฝากติดตามช่อง YouTube หน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ